ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับมาดูเรื่องของโจรลักฝาท่อฝาคูระบายน้ำมันครับที่หน้าบ้านหลังนี้ในพื้นที่หมู่ 7 บ้านด่านนอกตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในเมืองไทยและในโลกใบนี้ครับที่ด่านนอกสะเดาบ้านเราครับลักไปแล้วก็ต้องเอากลับมาคืนเอามาปิดให้เหมือนเดิมปิดให้อย่างดีเรื่องนี้เริ่มจากเวลา 9:45 วันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาครับคนร้ายขับรถกระบะมาลักทำว่าเป็นคนจดมิเตอร์หม้อไฟเดินไปเดินมาถือกระดาษในมือและก็เดินมานั่งที่หน้าบ้านหลังนี้เงยเงยก้มก้มเหมือนกับจดมิเตอร์แล้วก็เดินไปยกฝาท่อคูระบายน้ำหน้าบ้านออกไปครับ เจ้าบ้านมารู้อีกทีวันที่ 25 สิงหาคมครับตอนกลับมาจากต่างจังหวัดเห็นฝาท่อไม่มีแล้วก็เลยโพสต์ให้ระวังเดี๋ยวคนตกท่อพ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยพอเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 26 สิงหาคมโจรก็ขับรถเครื่องทุกฝาครอบท่อมาคืนให้ครับแถมปิดให้อย่างดีเหมือนเดิมไม่มีเพี้ยนแล้วก็ถ่ายรูปส่งไลน์เข้าไปในเรือนจำทันทีว่าเดี๋ยวพี่เข้าไปเคลียร์ที่เคลียร์ทางให้พร้อมเจ้าพ่อลักฝาท่อกำลังเข้าไปครับทีมงานตัวพ่อเราก็ลงพื้นที่ไปดูที่เกิดเหตุมาแล้วนะครับวันนี้ต้องไปดูเลยครับเพราะว่ามันครั้งแรกในโลกนี้จริงๆที่ลักท่อแล้วเอามาคืนส่วนใหญ่ไปหน้าหมดไม่มีหลบหลังละครับไอ้ที่ต้องเอามาคืนเพราะว่าทางพี่ๆเทศกิจเทศบาลตำบลสำนักขามครับ พอรู้เรื่องเขาก็ตามหาฝาท่อเลยครับตามร้านขายของเก่าก็ไปพบครับก็รู้ว่าใครลักมาใครลักมาขายก็โทรให้ไปเอาคืนมาไว้ที่เดิมไม่งั้นโดนไม่ทันวางสายก็เอามาคืนให้เลยครับ คือสาเหตุที่พี่คนนี้ต้องลักฝาครอบท่อระบายน้ำนะครับเพราะว่าวันนั้นนี่ขับรถมาจากสตูลมาดูที่ดูทางขายของที่ด่านนอกครับแต่ว่าน้ำมันหมดไม่เบี้ยเติมมันครับหลับตูนไม่ได้ก็ลักฝาท่อเอาไปขายครับได้มา250 บาทก็พอกินครับแต่ว่าไม่พอใส่มันรถพอเขารู้เรื่องก็ต้องรีบเอามาคืนเพราะถ้าไม่เอามาคืนนี่เขาเอาเรื่องแน่ครับ พี่บ่าวครับรู้ไหมครับเคสพี่นี่ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์วงการลักฝาท่อระบายน้ำเมืองไทยเลยนะครับไม่มีที่ไหนหรอกครับที่เขาลักแล้วเอามาคืนมีที่ด่านนอกที่เดียวครับและมีพี่คนเดียวเท่านั้นแหละครับในโลกใบนี้ที่ลักฝาท่อแล้วเอามาคืนให้ด้วย